หากเพื่อนๆใช้รถไฟฟ้าอยู่และอยากจะอัปเกรดคุณภาพเสียงด้วย DSP Amp แต่มีความกังวลว่า DSP Amp ทั่วๆไปเนี่ยมันต้องมา modify ตัวระบบรถและเกิดความกังวล แต่วันนี้นะครับเรามีแบรนด์ใหม่ล่าสุดของ goldhorn ที่มีชุดปลั๊กแบบตรงรุ่นพิเศษที่ชื่อว่า a two b bus สามารถติดตั้งรถไฟฟ้าแบบตรงรุ่นได้ครับ สวัสดีครับผมผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พาชมการอัปเกรดคุณภาพเสียงในรถไฟฟ้าด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า a two b bus ที่เป็นการเชื่อมต่อระบบเดิมกับ DSP Amp แบบปลั๊กตรงรุ่นที่เป็นแบบดิจิตอลที่เราไม่ต้องมา modify สายลำโพงให้รู้สึกกังวลใจนะครับ และแบรนด์ที่มานำเสนอนี้คือของ goldhorn นะครับ เป็นแบรนด์ high-end จากจีนเลยที่ทำออกมาเพื่อตลาดของจีนโดยเฉพาะ และเราอยู่ใน ดี ไนน์ คันนี้พาชมข้างในครับผม รูปแบบในการอัปเกรดคุณภาพเสียงในรถยุคใหม่ที่เราไม่สามารถเปลี่ยนวิทยุได้นะสิ่งสำคัญคือ DSP Amp นะครับนั่นคือ แอมป์ที่มีความเก่งและกันสามารถที่จะ adjust ความถี่เพิ่มคุณภาพเสียงปรับเสียงกำลังขับ แต่การที่จะมาใส่บนรถเนี่ยครับมันก็จะมีองค์ประกอบที่มันต้องคิดขึ้นมาว่า แล้วมันทำให้มีรถมีความแบบตรงรุ่นได้ไหม หรือต้องมาดัดแปลง ถ้าเป็นรถยุโรปก็จะมีพวกแบรนด์ DSP Amp ยุโรปถูกไหมครับที่มีปลั๊กสายตรงรุ่นติดตั้งแบบสมบูรณ์แบบ เพราะเขาทำเพื่อตลาดเขา รถที่เป็นไฟฟ้าอย่างจีนเช่นกันครับ อย่างคันนี้อยู่ใน ดี ไนน์ เนี่ยก็แน่นอนว่าเราก็ต้องใช้แบรนด์จีนด้วยกัน เพราะว่าเขาก็ทำความชำนาญเก่งในตลาดของเขา ฉะนั้นอย่าง goldhorn เนี่ยที่นำวันนี้คือรุ่น เอ บี สองหนึ่งแปด เนี่ยคือเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าคุณภาพสูงในการสร้าง DSP Amp หรือ DSP หรือ Player ที่ทำออกมาเพื่อรถตลาดของจีน โดยเฉพาะที่มีความชำนาญมาก ๆ และระบบที่เราคุยวันนี้คือ a two b bus หรือ a two b protocol ครับ ที่เป็นรูปแบบใหม่ล่าสุดที่ทางรถไฟฟ้าค่ายจีนหลากหลายรุ่นใช้อย่างที่เรามีเนี่ยคือ อย่างเช่น BYD นะครับ xpeng เอ่อ deepal หรือ Great Wall Motor เนี่ยก็เลือกใช้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็น bus แบบใหม่ที่เป็นแบบดิจิตอลแล้วมันก็สามารถที่จะเอาปลั๊กแบบตรงรุ่นมาใช้ได้แล้วนี่คือเคสแรกของ goldhorn เลยคือถอดปลั๊กเขามาเสียบ แล้วสัญญาณเสียงจะวิ่งออกทางเดิม ไม่มีการไป modify สายลำโพงเดิมๆคือโดยปกติแล้ว ถ้าเราใส่ DSP Amp อ่ะเราต้อง modify สายลำโพงขาออกนะครับแอมออกไปเราจะมา modify ฝั่งนี้ เอาแอมมาใส่เพื่อคร่อมแต่อันนี้ไม่ต้องเป็นปลั๊กแบบตรงรุ่น เรียกว่าทำงาน seamless ไปกับระบบเดิมเลยครับ ดูรูปแบบ DSP Amp แล้วตำแหน่งการติดตั้งกันนะครับ อย่างกรณีคันนี้ ดี ไนน์ เนี่ยครับทาง goldhorn วางไว้ตำแหน่งนี้นะครับก็คือวางไว้ใต้เบาะฝั่งซ้ายนะครับ รูปแบบการตั้งคือตัวแอมเดิมอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ต่อด้วย bus ที่เป็น a two b bus นะครับ ต่อแบบปลั๊กตรงรุ่นไม่มีการตัด จริงๆ แล้วพื้นฐานของการทำ DSP Amp คือพวกสายลำโพงพวกนี้ครับ มันเป็นสายลำโพงครับ คือพอตัดออกปุ๊บมันสามารถคร่อม DSP ได้ แต่ว่ากรณีนี้คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี่ไม่มีการตัดสายลำโพงอะไรทั้งสิ้นต่อเข้า ฉะนั้นสัญญาณเสียงดิจิตอลที่มาจากวิทยุเนี่ยมันจะวิ่งเข้าหาแอมแบบ seamless คือมองผสานเป็นเนื้อเดียวกันไม่เกิดเพราะต้องมาตั้งค่า level matching ทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้ปลั๊กต่างๆ ก็ทำงานแค่นี้ แต่ว่าอันนี้ที่เห็นก็คือพวกปลั๊ก โอ ที จี ที่เอาไว้เล่น High Res ตรงเข้าจาก ยู เอส บี Audio หรือว่าเป็นปลั๊กจูน แค่นี้ครับ ติดตั้งง่ายๆ แล้วไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันใช้ วัตต์แอมป์น้อย และมันก็ทำงานกับไฟที่เป็นแบบ สิบสอง โวลต์ลูกเล็กเท่านั้นครับ ขั้นตอนต่อไปคือการ config ด้วยคอมพิวเตอร์ครับ สิ่งที่ DSP Amp จะสร้างก็คือทำให้มีกำลังขับที่มากขึ้น อย่างกรณีคันนี้ตัวนี้มันเป็นแอมป์ทั้งหมด ยี่สิบ Channel นะครับ ฉะนั้นรถไฟฟ้าหลากหลายรุ่นที่มีลำโพงเยอะมันสามารถครอบคลุมแน่นอนกำลังขับมันคือ แปดสิบ วัตต์คูณ สิบหก ที่เป็น Max นะครับ ก็คือ Max ก็คือสูงสุดถ้าเกิดเป็น อาร์ เอส ก็ประมาณ สี่สิบ และช่องที่เหลืออีก สี่ อันเนี่ยมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ Max ถ้าหารครึ่งก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ก็คือเพียงพอต่อการขับลำโพงเดิมๆ รวมไปถึงถ้าคุณเปลี่ยนลำโพงใหม่ที่มีคุณภาพสูงกว่าแทนตำแหน่งเดิมๆ แอมป์ตัวนี้ก็สามารถขับได้อย่างดีมากๆครับ ทีนี้พอมันได้เรื่องของการเอาสัญญาณขาเข้ามาและสร้างเสียงกำลังขับออกใหม่ ทีนี้การ config ก็เหมือนกันครับ ก็คือการกำหนดในเรื่องของช่องสัญญาณต่างๆ แต่ว่าความพิเศษของ goldhorn คือสิ่งนี้ อยากให้มองตรงนี้ครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกเลยว่า ณ ปัจจุบันจะไม่มีแบรนด์ไหนสามารถแสดงแบบนี้ขึ้นมาได้ครับ คือรูปแบบ A to B เนี่ยมันถูกออกแบบให้มา config ปุ๊บ แล้วระบบเนี่ยครับเขาจะมีไฟล์ของเขาที่สามารถที่จะลิงก์กับระบบของตัวแอมลิงก์มา แล้วขึ้นเลยครับว่านี่คือ BYD Dyna Audio Sound System Auto คือมันรู้เลยนะครับว่าระบบเดิมของรถมีอะไรบ้าง และไอ้ก้อนทั้งหมดเนี่ยครับมันก็คือสัญญาณเสียง สัญญาณเตือน สัญญาณ Navigator สัญญาณไฟเลี้ยว ช่วยจอด Noise Cancelling อะไรพวกนี้มันก็สามารถที่จะมากำหนดอยู่ตาม Channel ขาออกต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยมันทำมาให้สำเร็จครบแล้ว เราก็แค่จะมา adjust ต่อตามความถี่นะครับถ้าเกิดเราเข้ามาหน้า about เงี้ยนี่ครับ นี่ให้ดูเลย มันบอกเลยครับว่าการเชื่อมต่อไป A to B ปุ๊บนะครับ แล้วมันจะมีบอกนะครับเวอร์ชันต่างๆ รวมถึงเฟิร์มแวร์ครับ เพราะมันสามารถเรียนรู้ไปกับเฟิร์มแวร์ของรถได้นะครับ มันรู้เลยว่าโอเครถมีระบบเฟิร์มแวร์แบบไหน มันสามารถลิงก์แบบ โอ ที เอ ได้เลยนะ ฉะนั้นมันก็สามารถอัปเกรดระบบให้มันทำงานกับรถที่มันเชื่อมต่อได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เรียกว่าถูกออกแบบมาอย่างดีมากๆสำหรับรถที่เป็นรถค่ายจีนแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นการ adjust ความถี่ ทีนี้ถ้าเราปล่อยแบบลำโพงเดิมแล้วก็คือปล่อยค่าเดิมแต่เรามา adjust ความถี่ได้ไง ก็คือ อี คิว เนี่ยเรามาปรับเลยครับว่าแต่ละ channel เนี่ยเราอยากจะให้เสียงมันออกมาแบบไหนให้มันเป็นสไตล์ที่เราชื่นชอบ อยากกำหนดความถี่ใหม่รวมถึงถ้าเราใช้ลำโพงใหม่ที่คุณภาพสูงกว่านี้ แน่นอนเสียงทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วก็จะมา adjust ให้มันเหมาะสมได้ง่ายๆ ผ่านตัวซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์แบบนี้ครับ รูปแบบการเชื่อมต่อแบบ a ทู บี bus นี่เรียกว่านี่มีความนิยมในรถไฟฟ้าหลากหลายรุ่น และผมเชื่อว่าหลากหลายรุ่นที่ตัวนี้รองรับเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะอัปเกรดเครื่องเสียงอยู่แล้ว แต่รู้สึกกังวลไม่อยากจะ modify แต่นี่คือทางออกใหม่ของคุณในการทำให้รถของคุณเสียงดีขึ้นได้แม้เป็นลำโพงเดิมที่มี a ทู บี bus นี้ หรือถ้าเกิดคุณเปลี่ยนลำโพงใหม่เสียงมันจะแตกต่างจากเดิมสิ้นเชิงแน่นอน แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รองรับรถไฟฟ้าทุกรุ่นในตอนนี้ เอาว่ารุ่นที่รองรับนะ เอา บี วาย ดี ก่อน บี วาย ดี จะมี Seal Sealion เจ็ด Denza D ไนน์ เหมือนคันนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นฝั่ง Great Wall ก็จะเป็น Tank สามร้อย ถ้าเป็นฝั่ง xpeng ก็จะมี G หก กับ เอ็กซ์ เก้า นะครับ ก็คือนี่คือรุ่นรถต่างๆที่ทาง goldhorn AB สองหนึ่งแปด เนี่ยรองรับโปรโตคอลในการเชื่อมต่อ a2b bus นี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะอัปเกรดคุณภาพเสียงรถของคุณในสไตล์ตรงรุ่นแบบคุณภาพสูงแบบนี้ ให้มาหาเราที่ Humming Car Studio ครับผมร้านอยู่บนถนนศรีนครินทร์ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe สวัสดีครับ